สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคา sur นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วน Killer นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by Daylight Mobile NetEase กันนะครับผม วันนี้ก็จะมาในตัวละครรูปหล่อของเรานั่นเอง นั่นก็คือ The Trickster ก็จะมาสอนในการเล่น The Trickster ให้แบบเล่นการปามีดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่นั้นชอบปามีดไม่ค่อยโดนกันเลย ผมก็เลยมี add-on มานำเสนอนั่นก็คือ add-on ตัวนี้ครับผม ซึ่งมันจะเป็นยังไงเราไปฟังการอธิบายกันเลยนะครับ ครับผม add-on ตัวนี้ก็คืออัลบั้มสุดขอบของการคืนชีพ ซึ่งถ้าเราปามีดลงพื้นหรือโดนขอบอะไรสิ่งต่างๆเลยนะครับ มันจะเป็นเอฟเฟกต์กระจายออกมา และเอฟเฟกต์กระจายนั้นอ่ะจะเป็น damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอดชาร์จที่จะต้องปามีดให้ครบประมาณ แปด เล่มนะครับ ถามว่าทำไมถึงปามีดง่ายกว่าเดิม ก็เพราะว่าเพราะการที่โดนขาก็เท่ากับการเป็น damage ที่โดนตัวนะครับ ถ้า Survivor เดินโยกซ้ายโยกขวาเงี้ย มันก็ทำให้เราไม่โดนใช่ไหม แต่ถ้าเราปาลงพื้นอ่ะ ต่อให้ sur โยกไปทางไหนก็ตามอ่ะ ถ้าปาลงพื้นอ่ะก็ยังติดเอฟเฟกต์ของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ ซึ่งมันจะทำให้กลายเป็น damage อยู่ดี ก็เลยเหมาะกับทุกคนเลยนะครับในการปามีดอย่างเดียว เพราะโดนขาแต่ถ้าต่อให้ sur โยกโดนพื้นปุ๊บ เอฟเฟกต์แตกกระจายนั้นก็กลายเป็น damage อยู่ดี ก็สามารถทำให้ sur นั้นล้มง่ายเลย ผมเชื่อมากกว่ามีดเด้งนะ add-on เนี่ยเพราะมีดเด้งมันต้องเด้งเก่งจริงๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งมันไม่ตายตัวกับการที่เราต้องปาพวก sur ที่แบบชอบโยกหลบด้วยครับแล้วเราก็มาตัว add-on ตัวที่สองนะครับนั่นก็คือฆาตกรรมอันมีท่วงทำนอง นั่นก็คือจากการปามีดแปดเล่มเราจะเหลือแค่เจ็ดเล่มเท่านั้นเพราะมันจะลดเกรดการปามีดไปหนึ่งหน่วยนะครับซึ่งจากปาแปดก็เหลือเจ็ดซึ่งมันจะทำให้ sur นั้นล้มไวขึ้นกว่าเดิม ส่วน perk ที่จะใช้นั้นก็คือ perk เครื่องทรมานสตรีเหล็กก็คือเปิดตู้ไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับถ้า sur นั้นเข้าตู้จะบอก sur ในตำแหน่งที่เข้าตู้นั้นไป จะทำให้ sur นั้นติด No One ในระยะเวลา สามสิบ วินาที perk ที่สองนั้นก็คือ Thanatos เอาไว้ยื้อเกมนะครับยิ่งคนเจ็บเยอะ sur ก็ทำอะไรช้าหมดทุกอย่างเลย ส่วน perk ที่สามนั้นก็คือ perk คุมเครื่อง และ perk สุดท้ายนั่นก็คือ perk บาร์บีคิวซึ่งเอาไว้มอง sur แล้วบวกแต้มในการที่แบบว่าจบเกมนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกันนั้น รบกวนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยว่าอยากให้สอนเทคนิคเกี่ยวกับตัวอะไร ผมยินดีที่จะสอนครับผม และช่วงนี้ YouTube นั้นได้ปิดการมองเห็นเยอะมาก รบกวนรบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ในเมื่อทุกคนกดไลค์แล้ว งั้นเราไปดูคลิปกันเลยนะครับผม Let's go บอดวุ่นวายว่ะ มา เอ เฮ้ย หายหมดเลย แล้วด่านอย่างขว้าง เฮ้ย คนแน่เลยวะ เออ รีแรงเจอคนหน่อย อีกเล่มเดียว วนได้ไม่นานนะ ทำไมได้หาตายนะ นี่อ่ะ น่ามีคนรอส่อง เดี๋ยว หันหลัง <laughs> เอ้ย รอส่องเลยจ้า มีคนรอส่องนะ อยู่ในเฟิงหมิง เอ้ย กดหน้าจอเลื่อนไม่ไป โอเค ปล่อยไป นี่คือ add-on ที่ผมเอามาสีม่วงเนี่ยคือดีมากเลยนะ ตอบแบบไม่โดนตัว แต่ถ้าโดนพื้นอะ ไม่ก็คือเป็น damage อยู่อะเห็นปะ ได้เราได้มาหนึ่งครึ่งอะ คือทางที่ดีถ้าเราจะเล่น Trickster ก็ใส่ add-on นี้มาแล้วปาลงพื้นนะครับ เพราะแบบมีโอกาสโดนขาแล้วก็โดนพื้นด้วย มันจะได้แบบว่าโดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ มา landing เหรอ อืม โดนหน้าต่างนู้นไป สวย ขอบคุณครับ เลือดไม่ไป แตก ขอดึงขอเลือดโทรศัพท์ก่อน <laughs> จับไม่หนัดเลย มา ไปช่วยไป บิน บิน บินละเด้อ อ๋อ ต้องเก็บมีดก่อนอะ แต่เราเก่งมีดก็ต้องเก็บมีดนะ เดินสี่อยู่สี่ไล่ตีใครไม่ทันหรอก โอเค อยู่ มาตรงนี้เปไปแล้วด้วย ไป แป๊บเดียวเอง เฮ้ย ฮิวเหรอ <laughs> ฮิวจริงเลย เจ็บเจ็บเจ็บ balance ป่าวะคนนี้ balance จริงด้วย ไม่กระโดดว่ะ อ้าวเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยดิพับไม้ไม่มอง โอ้โอ้โอ้เก็บมีด ตอนนี้เขายังอยู่ห้าเครื่องอยู่นั่นน่ะ ตอนนี้เจอคนแบบรู้สึกดีมากเลยเพราะตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแม่งเจอแต่บอท ร้อยขีดเจอแต่บอทผมเศร้าเลย นี่แรงห้าเจอคนก็โอเคอยู่น่าจะเพิ่งรีด้วยแหละก็เลยแบบคนแห่เล่นนะ กี่คนอยู่หลังเรานะ โอเคเข้าไปแล้วเครื่องนึง บาร์บีคิว โอเคตรงนู้นสองคนเลย เราคนเจ็บดีกว่า โดนแค่ มีดเดียวเอง เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหมว่ามันโดนแบบเป็นกระจายสีม่วงแล้วแต่มันคือแม่งไม่ล้ม What the fuck เกม เสียงก็คือแบบดังแล้วอะแบบเล่มเดียวแน่ๆ ไปขึ้นสวรรค์คาไร ลงใต้ดินคนหนึ่ง ต้อนรับเขาใต้ดินดีกว่าถ้าเขาเข้าตู้เราก็ยิ้มหวานอะเพราะเราเป็นโนวันอยู่ไง คือเราเอาเปอร์สตีเล็กมา คนเข้าตู้แล้วกลายเป็นโนวัน น่าจะยังไม่ขึ้นมานะไม่มีรอยเท้าเลย น่าจะอยู่ข้างล่าง อันติยัดเลยกัน บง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  ชิวๆเล่นอุ้ยเอาเดี๋ยวตอนแรกโอ้โหใส่พร้อมกันสองเครื่อง โอ้โหไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เมื่อกี้ตอนแรกยังเหลือสี่เครื่องแม่งอยู่ดีเครื่องแม่งเด้งกันพรวดเลย แล้วเรามี perk แค่ยื้อเกมแค่ธนาโทด้วยนะ แต่ต้นเกมนี้ก็ถือว่าคุ้มเครื่องถือว่ายื้อไปวะยื้อแล้วกัน <laughs> แต่คนบางครั้งแม่งก็เกิดตรงที่แบบเครื่องไม่คุ้มไง มันก็น่าเศร้าอยู่ตรงนี้แหละ balance ไป เก็บแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เรียบร้อย เล่นสายปามีดแตกกระจายเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไรดูโกงกว่ามีดเด้งอีก คือแบบถ้าปาลงพื้นแบบแน่แน่ๆคือมันมีกระจายไงแต่มีเด้งแม่งแบบชิงแบบ ถ้าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกะไม่แม่นจริงๆอะ เรื่องการเด้งอะคือมันจะเล่นยากมากเลย เธอเป็น perk ที่แบบดีสุดในน่าจะโอป้านะ แบบ tier S เลย แต่ตัวมันก็ไม่ tier S นะตัวแม่งกระจอกสุดละ <laughs> แต่มันเล่นมันไงมันปามีดมันกว่ากระต่ายอะ เออทางที่ดีก็คือเราควรเก็บมีดก่อนนะแล้วค่อยอุ้มคนแบบไปแขวนอ่ะเพราะเรามีบาร์บีคิว ถ้าเราเก็บมีดปุ๊บหันหลังมาคนแม่ง ไม่เห็นแล้วออร่า อยู่นี่ป่าวะ เฮ้ย เฮ้ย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  no one นะ ติด no one นะ วินว่ะ โหถ้าถึงนี่ฮาเลย โดด เฮ้ยไม่โดดวะ ใจเย็นจัด ใจเย็นเอ้านี่ติด no one อยู่โอเค โอ้ no one นานสินะ นึกว่าหมดแล้ว โอเคไม่ต้องเก็บนะเพราะปลาไม่กี่ได้ไหม สองคนปั่นอยู่ตรงนู้น คิวคนนึงปั่นคนนึงเอาเอาคนปั่นดีกว่า ตอนนี้เหมือนไม่มีใครพกกุญแจนะเราก็เล่นแบบชิวๆเลย อ๋อไม่เดินละลูก ไม่หายไปไหนวะ อ่า เนียนเหรอจ๊ะ นี่ไง โดดไปเฮ้ยไม่โดดวะ จะตายละ balance แก๊ง balance กันบานเลย ไกลละไกลละไกลละนิดเดียวนิดเดียว กระโดดขึ้นจากเอ้ยไม่เดินละลูก ขึ้นจากข้างบน เหมือนเข้ามาโรงพยาบาล เข้ามาป่าวะ โอ้เข้าไปจะไปงู้น เก็บมีดก่อน ให้คิวตัวเองอยู่ เครื่องหนึ่งใช้เวลาแปดสิบวิอะเราไล่เขาเหลือสองเครื่องโหชิวๆไม่ทำอะไรด้วย อันติยัดเลยแล้วกัน ไป โอเคคนหนึ่งอยู่นี่ ไม่โดดเลย โดด เฮ้ยหู นั่นไงแบบ มีชั้นเชิงกัน นะเดี๋ยว เตเอฟเฟกกระจายมีกระจายแต่ ไม่นับเป็น damage ปาใส่ขา ปาใส่ขา พุ่งไหนวะ เออ balance landing ด้วยคนนี้อ่ะ เดี๋ยวเกมมี่ก่อน เราค่อยๆเล่นก็ได้ เพราะไงเกมเราดูแบบได้เปรียบจัดๆมากเลย อ้าวเรียบร้อยแม่งดึงเพื่อนกัน ไม่ทัน คนหนึ่งอยู่บ้านเต๋า <laughs> ออกมาละ วิ่งฉีก หาที่เล่น เรียบร้อย ขโมยทำลายร้อย ตื้อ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  อืม มา โอเคถือว่าเป็นการเก็บคนที่เอาเรื่องอยู่ นอกจากคลิปนี้นอกจากเจอบอทซะแล้ว อ่ะบวกสองไป สองหมื่นเจ็ดโอ้โหแต้มแต่ละคน ไอคนแรกแรงสี่ แต่แต้มแบบ อนาถานมาก จี จี เลย พิมพ์อะไรมา อ่าไม่รู้แปลไม่ออก